สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานค่ะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ ค่ะ สวยนะคะ แล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วย วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น รวบปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกัน วัดลงไปนะคะ ที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะ สอดมาจากทางซ้ายสอดผ่านเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่ง หลังจากนั้นดึงเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆเลยค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งไป เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ค่อยๆดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย เราก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ วางลงไปนะคะแม่เหมียวจะเริ่มเส้นนี้ก่อนค่ะเป็นเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สองมาพาดทับเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะพาดทับเส้นที่สองลงไป เส้นสุดท้ายค่ะเอาขึ้นมาค่ะพาดทับเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะเนี่ยเส้นที่สามลงไปนะคะหนึ่งสองสามสี่ นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นที่ เส้นสุดท้ายนะคะ หันมานะคะตรงนี่ค่ะกลีบดอกนี้นะ เราก็นับเป็นกลีบที่หนึ่งกลีบที่สองกลีบที่สาม นะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะเส้นสุดท้าย นะคะจับมาเลยนะคะ มาสอดลงไปนะคะ ที่ ด้านหน้านะคะนี่ค่ะสอดเข้าไปตรงกลาง ของกลีบสุดท้ายไอ้ กลีบที่หนึ่งกลีบที่สองกลีบที่สาม สอดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะสอดเข้าไป ปลายริบบิ้นออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ กลีบแรกเราหรือว่าเส้นแรกเราไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะเส้นที่อยู่ด้านบนสุด วน วนสองเส้นนะคะมา แล้วก็เอามือกดกลีบเข้าไปด้านในนะคะ ด้านในของกลีบแรกค่ะให้ม้วนเข้าไปด้านในของกลีบแรกนะคะ เมื่อกี้เราสอดกลีบนี้นะคะต่อไปก็เป็นกลีบนี้ ค่ะ กลีบนี้นะคะ สอดเลยค่ะ ปลายริบบิ้นออกตรงนี้นะคะ ต่อมาเส้นด้านบนสุด วนไปด้านล่างเส้นนี้ค่ะวนเข้าไป นี่ค่ะเข้าไปด้านในเลยนะคะ เสร็จแล้ว สอดกลีบนี้ค่ะ สอดกลีบถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นสุดท้ายก็วนรอบเข้าไปเลยค่ะเข้าไปด้านในของเส้นอย่างนี้นะคะ สอดเลยค่ะ กลีบถัดไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ค่อยๆดึงให้กระชับเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ กุหลาบของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ วิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ